โทรศัพท์มือถือของบิ๊กนี่นะฮะเป็นเป็นโทรศัพท์มือถือที่ตอนนี้กลายเป็นฮอตไลน์เป็นอย่างมากเลย
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ ทุกครั้งที่พอเปิดเขาบอกเปิดแค่ห้านาทีเท่านั้นเองจะมีโทรศัพท์เข้ามาเยอะสุด
เยอะสุด เยอะสุด ทิ้งไว้ประมาณสามชั่วโมงได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ missed call
ร้อยยี่สิบ missed call ภายในสามชั่วโมงตอนนี้พกมาไหม
อ่านี่พกมา
แต่กี้บอกให้เปิดก่อนที่ออกมาตรงนี้ประมาณสักห้านาทีนะฮะตอนนี้กี่ missed call แล้วผมไม่ทราบ นี่ครับเพิ่งเปิดไปเมื่อประมาณ ประมาณสักห้านาทีที่แล้วไม่ถึงนะฮะสามสิบเก้า missed call ก็คือมีคนโทรเข้ามาแล้วไม่สามารถที่จะรับได้นะครับแล้วที่บ้านนะฮะโทรศัพท์ที่บ้าน
ครับ ที่บ้านต้องเอาสายออกครับ สายออกหมดเลยครับทั้งบ้าน
เขาก็รู้เหมือนกันว่าที่บ้านเบอร์
บ้านญาติอะไรอย่างงี้โดนหมดทุกบ้านครับ
เลยครับ
ตระกูลผมโดนหมดเลยครับ
ทั้งตระกูลเลยที่บ้านเขาว่ากันยังไงมั่ง ความรู้สึกของคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องน้าอาเขาว่ากันยังไงบ้าง
ของผมก็จะเป็นแบบแม่ครับ คุณแม่เขาจะเห่อลูกชายนิดหน่อยครับ
เออ
ก็คือสองสามซอยนี่คือจะรู้หมดแล้วครับ
นิดหน่อยสองสามซอยนี่รู้หมด
ไปร้าน ไปร้านเสริมสวยนี่ก็จะมีแปะโปสเตอร์ของผมไว้อะไรเงี้ย ซึ่งคุณแม่เป็นคนจัดการให้เองอะไร
อ๋อ
อย่างนี้เลยอะ
และคือแบบจะมีแบบธุรกิจเงี้ยฮะ คือแบบมีอพาร์ตเมนต์ คือจะเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์ใช่ฮะ
อ๋อคุณแม่มีอพาร์ตเมนต์เออ
แล้วพอเราพอเวลาคนมาจ่ายเงินเนี่ย
เออ
แม่จะถามซื้อเทปยัง ชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออะไร ห้องไหน อ๋อ ซื้อใช่ไหมอ๋อเสียสองม้วน อะไรเงี้ย
เป็นเซลล์ไปในตัว
เป็นแบบเซลล์มาในตัวอะไรอย่างเงี้ย
ฝ่ายการตลาด marketing ประชาสัมพันธ์ไปหมด
ใช่ครับ
คุณแม่ของท่านไหนในนี้ที่ห้ามไม่ให้ร้องเพลงตั้งแต่
อ๋อ ของผมเองฮะ
ของบิ๊กใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แต่ตอนนั้น
แต่ก่อนครับ แต่ก่อนว่าแบบเขาเป็นห่วงเราเรื่องการเรียนเงี้ยครับ กลัวว่ามาแบบร้องเพลงเราจะไม่ตั้งใจเรียนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ซึ่งแบบผลมันออกมาคือมันไปได้ทั้งคู่ไงฮะ
ไปได้ทั้งคู่
ใช่ครับ
กำลังจะพูดถึงมุกเฉพาะตัวเห็นไหม
ก็จะเป็นแบบ พอเวลาฟังแล้วมันก็จะ อืม
รู้สึก
แบบรู้สึก รู้สึกไงครับพี่
มุกนี้
โอ้
นิดนึง
รู้สึก
โอ้
นิดนึงไง
เน่าใช้บนเวทีหรือว่า
รู้สึกเน่าๆ ใช้กับเวลาแบบไปคอนเสิร์ตต่างๆครับ ก็จะคือจะมีใช้เราเช่นจะถามอ่ะเดี๋ยวแบบ อ่ะเรียกสักคนดีไหมเนี่ย
อ่าถ้าคนหนึ่งอ่าใครใครใครจะเล่นอ่า
อะไรขอขอสักคนอ่ะขอตัวแทนสักคน ก็จะถามว่าแบบ อย่างเช่นแบบ เออเมื่อเช้าไม่ทราบว่ามาจากไหนครับ มาจากบ้านเหรอครับ โอ้โห นึกว่ามาจากฟ้า
อะไรอีกเออเออเอาไปจากว่า
อ่ะก็จะมีแบบ
เออ
แดนครับ
ครับพี่
ช่วงนี้พี่ไม่รู้เป็นไรเนี่ย ตั้งแต่มารายการนี้พี่เจ็บตามากเลย
เอาเป็นไร
ความรักเข้าตา
อ่ะสอ่ะสสมมติมีคนโทรมากริ้งปั๊บบิ๊กรับแล้วฝั่งโน้นเขาบอกว่าพี่บิ๊กตอนนี้พี่บิ๊กอยู่ไหนอ่ะ
อ๋อ อยู่ในใจเธอจ้ะ
อ๋อมุกพวกนี้เหรอที่เรา
จะเป็นอะไรประมาณนี้ครับ
จะเอาอีกไหมฮะ
เอาอีกไหม
อ่าอีกทีนึงกริ้ง
ฮะ
พี่บิ๊กรับหน่อยสิครับรับครับฮัลโหลพี่บิ๊กทำอะไรอยู่ครับ
ทำอะไรอ่ะทำใจไม่รักเธอจ้ะ
สามคนนี้บอกว่ามีมีคนทักว่าหน้าตาเหมือนคนดังๆหรือว่าเหมือนตัวละครดังๆอะไรบางอย่าง คุณป๋อ
อ๋อดูคิ้วครับดูคิ้ว
พี่เจมส์
คิ้วไง
คิ้วหนานี่เหมือนกัน
ได้คิ้วไป
เขาบอกเหมือนเหมือนพี่เจมส์อ่ะ
เขาบอกเหมือนชินจังครับ
เหมือนชินจังด้วย แต่ผมว่าเหมือนเจมส์เรืองศักดิ์นะฮะเหรอ
ไปที่สยาม
อ่ะ
แล้วมีคนมาทักโอ้พี่เจมส์ขอลายเซ็นหน่อย
แล้วให้ไหมครับพี่
แล้วให้ไหม
ฮะ เราก็ให้เอาอยากอยากได้ก็อ่ะให้ให้ให้
ไม่แล้วคุณ
อ่ะ
แล้วก็เซ็นไป
เซ็นเซ็นอะไรไป
ก็เซ็นเจมส์นี่แหละครับ
เอาซะ
อ๋อเหรอ
มั่วมั่วเขาเรียกมั่วนิ่ม
ม้วนนิ่มไปอะ
มั่วนิ่มอะไรเซ็นรักจากพี่เจมส์เนี่ย
ฮะ ก็บอกว่าน้องอย่าลืมซื้อคลินิกมาฟังนะจ๊ะ
บิ๊กนี่เป็นคนที่ มีมีคนทักเขาบอกว่าเป็นคนที่หน้าจะแบบเก๊กเก๊กเกรงเกรงอยู่หน่อยตรงที่ว่าไม่ค่อยยิ้ม
ฮะ
มีมีคนทักไหม
มีครับจะทักว่าผมไม่ค่อยได้ยิ้มครับ
ทำทำไมทำไมถึงไม่ยิ้ม
พอยิ้มแล้วผมจะมองอะไรไม่เห็นครับ
คุณยิ้มหน่อยดิ
งั้นเรายิ้มโชว์
ยิ้มโชว์แล้ว
อ๋อเวลายิ้มแล้วตาจะ
ตาจะปิดครับแล้วจะมองอะไรไม่เห็น
ตาจะปิดคือโลกทัศน์จะแคบลง
แล้ว ใช่ คืออยากมองเพื่อนๆไงครับ
อ๋อ เวลายิ้มเนี่ยยิ้มเฉพาะท่อนล่าง ท่อนบนไม่ยิ้มไหนๆลองยิ้มดูยิ้มแบบครึ่งเดียว
ถ้าให้นึกถึงพี่บิ๊กนะฮะก็ ที่เห็นชัดๆคือเป็นเรื่องของ รอยยิ้มอะฮะพี่ก็เป็นคนร่าเริงสนุกสนานนะครับเวลาไปที่ไหนที่เงียบๆเขาจะเป็นคนคอยทำให้มันสนุกสนานขึ้นมาอย่างเวลาเล่นคอนเสิร์ตก็จะมีเรื่องของมุกต่างๆของเขานะครับที่เป็นมุกเฉพาะตัวเลยนะครับเป็นมุกแบบว่า มุกแบบเลี่ยนๆนะนะ
อย่างเช่นคุณมาจากไหนเขาจะบอกว่าพันเพลงก็จะตอบกลับมาแบบว่าเออมาจากที่นี่มาจากแบบว่าชื่อจังหวัดอะไรเงี้ยครับแล้วเขาจะบอกเหรอนึกว่ามาจากฟ้าอะไรเงี้ยนางฟ้าอะไรเงี้ย
พอเล่นไปเราเดินหนีทุกคนรับไม่ได้ไงฮะ
เราก็ใช้เสียงพร้อมกันว่าอ้วกอะไรเงี้ย
ครับก็ บอกพี่บิ๊กว่า เออ เราคิดถึงนะครับแล้วก็จะจำจดจำในทุกๆอย่างของพี่ไว้ตลอดนะครับไม่มีวันลืมเลยนะครับก็พี่บิ๊กก็ขอให้บิ๊กมีความสุขมากๆในที่ที่พี่บิ๊กอยู่แล้วกันนะครับก็
เจอกันอีก
เจอกันอีก
เออขอให้เราได้มีโอกาสได้เจอกันอีกใน ไม่ว่าจะ ด้วยอะไรก็ตามในชาติหน้าหรืออะไรเงี้ยกลับมาเจอกันอีก